บาแต่ว่านี่หามันอยู่โตของมันอยู่แล้วอยู่ขนอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
ตัวมันมีสี่ขาและมันมีตัวเดียวนี่บาดนี้แห่งเป็นหา
อืม อืม FC ครับพ่อไสวกลับมา ยังบ้านคุณยายเนาะครับเนาะขอสงวนไว้เนาะครับบ่ได้บอก ว่าเป็นบ้านคุณยายอย่างเนาะครับ FC ครับ มากันหลายหลายเด้อครับ FC ครับมาลูกมา
เอาแยบแยบลูกลาแยบอีหวาน
อืม
เอามันตกใจหมาเห่า
สิ
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้อย่าตื่นลูกหลานอย่าฟ้าไป
มันตก ไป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 ลูกไป โอ้ยพ่อตามาดีดอก
มาดีมาดี
พ่อตามาดีตาบ่ได้มาขาผู้ใดดอก
มาดีมาเอาโศกให้ตัว อีหล่าเอ้ย
<laughs>
มาเอาโศกเอาลาภให้เด้ออีหล่าเด้อ เอาอีหล่านอนลงบัดนี่ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว สวยอันนอนลงลานอนลงนอนลงเอออันนอนลงให้พ่อตาเบิ่งดูลูกละ
เอา
อ่ะอันนอนลงนอนลงนอนลง
เอาเป็นแงงขึ้นลูกเป็น
นอนลงนอนลงเออ
เออ
เอาเบิ่งบัดนี่
เอาเห็นแล้ว
<laughs> ไปไปจอยไปไป
เอา
ตาไปลูกไปไป
ให้เบิ่งเอาเด้อครับ FC ครับมันเพราะว่า มานอนเป็นแงงดูพอไว้ก็แงะไปเห็นพอดีครับ FC แงะไปเห็นเลขหาครับ FC แต่ว่าตัวของหน้าเลขหาสิเป็นหยังก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเด้อครับนี่เลขหาครับ
<laughs> ไป
แม่บ่
ขนลุกตา
เนี่ย แมวตัวนี้บ่เคยเข้ามาพ่อไสวก็เข้ามาครั้งแรกเด้อครับเด้อ FC เอาอีกละนอนลงกับลูกอย่าฟ้าไป
อันขนหัวลุกอยู่ผู้อยู่
เอานอนลงลูกให้เพิ่นเบิ่งคักๆแหน่มีโชคให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อ อีหล่าเด้อ ค่ะเป็นบุญวาสนานำกันเนาะลูกเนาะ
เออทายเบิ่ง
เอา อันนี้ก็คือ บ่เคยเห็นจักเที่ยเด้อครับเด้อหั่นคนเอาเหยียดออกอีหล่ะ
<laughs>
เอา
เกาๆแม่ตาเกาๆให้แกเล่านอนลงอีกเกาๆข้างเกาข้างนอนนอนลูกหลานนอนนอน
เออ เอาหงายท้องหงายท้องลงหงายท้อง หงายลงหงายลงลงเอา
นอนหงางแผ่แว่อยู่
นอนหงางเพแว่อยู่นี่ค่อยเห็นคักเห็นแหน่กระดอกกระเดีย โชคลาภบังเกิดโอ้ย ทางหน้านี่เป็นตัวหยังเนาะคันแมวก็สี่ขาก็สิเป็น4 5บ่แม่นนะสิเป็น7 5นะ
อัน จ้ะ
ให้วางซั่นเถอะ
ก็แม่นอยู่แต่ว่า
แมวน้ำเก่าได้แม่
บ่
เออ แมวน้ำเก่าก็ต้องเป็นเก่าเด้เนาะ
แต่ว่าอันจังว่าผู้ขาก็ว่าแมวมันสัตว์น้อยเนาะคิดว่าแต่มันเป็นหนึ่งว่ามันเป็นสี่ขาคิดว่าแต่หนึ่ง
อืม อืม
อันนี้ความคิดของผู้ขาดอก
ครับผมครับ
แต่ว่าก็บ่แม่นนั่นหมอเลขหมอเบอร์คือเพิ่นเฮาก็เดาบ่เป็น
เออ แม่นแม่นแม่น
แมวมันสัตว์น้อยเอิ้นว่าคำว่าแมวมันน้อยมันสิเป็นหนึ่งบ่นะ
อืม เอาแม่นบ่ลูกแม่นบ่เอาคันแม่นก็ บอกเอาหงายขึ้นมาให้เบิ่งคักๆดูลูก
อืม
โอ้ยเหลียวไปเห็นเลขหาปะงังตัวนี้งามกระดอกกระเดีย
อืม อัน ฮะมันมีสี่ขา541บ่ฮึ
โอ้
นั่น
อยู่จังใดละตัวเลขบัดนี้ <laughs>
จักว่าจังไดล่ะ เจ้าก็สร้างสังเกต
เออเหลียวไปเลยเห็นหล่นไหม <laughs> อืมเอาลูกเอา
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
โอ้กะตะเวนไปจั่งซั้นล่ะติ
อืม เออไปจั่งซั้นล่ะไป
เออ
เฮ็ด YouTube
เข้าใจอยู่เพราะว่าก็นอนเบิ่ง
อืม
YouTube อยู่อันของผู้นั้นผู้นี้ก็เบิ่งอยู่ใน YouTube ของตาซื้อจัง
ครับอืม อืม ของพ่อไสวพารวย
โอ้ย
อืม
เบิ่งอยู่
เอ๊เบิ่งอยู่บ่
จ้าเบิ่งอยู่
อืม
ก็มีอัน อีหยังแหน่ล่ะ หลายอยู่
ครับ
อันตอนไปไสก็เฮือคำชะโนดก็เห็นโอ้ยเห็นหลายอันเทิงพวกผู้หญิงก็เห็น
เออ อืม ครับอืมอืม
เออ อันอีหยังเก้าอัน
อืม
อีหยังดอกโอ้ยหลายมาเที่ยอีหยังก็หลายเออนั่นล่ะหลายหลายทั้งว่าหันก็แม่นเบิ่งหนุ่มอาม
<chuckles> ครับผมครับอืมอืมครับ อ๋อครับอืมครับ
จ้าเบิ่งอยู่
อืมเอาบาดนี้
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาให้มีโชคมีชัย
เบิ่งเอา มีโชคมีชัยเด้อ
จ้า
อย่าเด้อ
อันมอง
คัน คันถูกตัวนี้น่ะนั่นคันถูกตัวนี้หั่นสิมาหา
ตาสิกลับมาไหม
อืมสิกลับมาใหม่ ให้ได้เด้อลูกเด้อ
เอาจั่งซี้เนาะตาเนาะ
อืมอะเออ
ลองเดาซุ่มๆเบิ่ง541นำเด้อ
541เนาะ
จ้าเพราะว่าตาเห็นหาเด้
อืม
แมวนี่มันมีสี่ขาแล้วมันมีตัวเดียว
อืม เออ
มันอาจเป็นไปได้นะอาจนั่นแหม
อืมอาจจะเนาะ
จ้า
อืม
อาจจะอันแหม
ว่างหันนอนทางนี้เห็นเลข5บัดนี้บ่เห็นเลย
เออเดี๋ยวซ่อมเบิ่งว่าถ้ามันนอนลงอีกมันอาจจะเป็นเอ้าเจ้าสร้างไปเหลียวเห็นเลขแท้
อืมเอาๆ <laughs>
สร้างว่า
อืม โอ๊ย หันข้างให้เบิ่งแล้วบัดนี้เอา
อืม
เอาเบิ่งอีกดูว่าซั่นขึ้นตัวใดว่าซั่นว่า
แกชื่อว่าอีสวย
โอ้สวยๆดิเออสวยสวยเออ
สวย สวยให้ตาเบิ่งได้ละ
ตาเบิ่งดูลูกดูให้โชคให้ลาภตาเด้อ
อืม อืม
ตาสิได้มาหา อืมสิได้
อันนอนเบิ่งกันหนุ่มอาม
อืมครับผม
นอนเบิ่งหนุ่มอามเบิ่งเบิ่งแล้วก็อีหยังแน่อุ้ยหลายหลายเบิ่งเบิ่งทุกคน
ครับผม
ติดตามทุกคนเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะ
อืมเอาหงายลงลูกหงายลงหงายลงหงายลงอืม
<laughs>
หงายลงหงายลงอืม
ลูบลูบลูบลงคือเก่ามึงดูขาเราสิเหยียดออกบ่ลูบลูบจะวางท้องลงไปหาขาแม่ลูบลูบเอาอีหลานอนดีๆสวยสวย
อืม อืม นะ เอาให้ชัดๆเด้อลูกเด้อให้ชัดๆเด้อให้ FC เพิ่นจั่งคักๆให้เพิ่นได้คักๆ
โอ้หั่นคันมาจั่งซี้พวก FC เพิ่นเบิ่งอยู่แม่นบ่โอ
แม่นอืม้ เมื่อกี้ก็ลงมาจากอันทางอัน ภูพันคำอัน
เออ
ไอ้ ภูเก้าไปเฮ็ดไปอั่นถ่ายอยู่หม้องปู่หลุบหั้นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดงานตึมต่ำๆอยู่ก็บ่ถ่ายโดน
อันบัดที่นี่อั่นก็สิเว้าเรื่องว่าพระสามองค์อยู่ข้างหน้าองค์แรกเพิ่นก็อันหลวงพ่อโสธรเนาะ
ครับอืม ครับ
เพิ่นทำบุญมาสายบุญเพิ่นองค์ที่สองนี่ก็ปู่สังคายนะกับปู่สังกัจจายองค์ที่สามนี่ก็ปู่พญานาคเก้าเศียร
อืม อืม ครับ
รถที่เอามาส่งนี่
อืม
32เอ้ย362เนาะคันที่เอามาส่งบัดที่นี่
อืม
วางหันเลขมันออกเนาะอันมกรามันออกวันที่17เนาะ
เออ
ออก92นั่นแหม
โอ
บัด้นี้อันผู้ขานี่ก็บอก การอันน้องชายบอกว่าเอาคีย์บอร์ดซุมาเล่นเฉลิมฉลอง
อืม
พอให้เพิ่นอันได้ ยินดีปรีดา
ครับ
ก็บอกเพิ่น362 392 เด้อบอกผู้ใดก็บอกแต่ว่าผู้โตได้5,000 อยู่
เออเออ อืม เออ
มันตีลังกาเนาะ62 กับ92 เนาะ
<laughs> เอออืม
บัดนี้มีพระอาจารย์เป็นอาจารย์ของลูกเฮานี่ล่ะ
อืม
เพิ่นว่าอันโยมแม่โยมแม่
อืม
อันตอนทำพิธีอันเพิ่นสวดอันชยันโตเนาะเอาพระมาเก้าลูก
ครับผม
เห็นช้างชูงวงมาสองโตพะนะ
เออ
เอาพวงมาลัยเฮ็ดมาจั่งซี้ล่ะเห็นในนิมิตแม่โยมแม่พะนะว่า
เออ
เพิ่นเป็นพระ
ครับผม
บัดที่นี่เพิ่นบัดเพิ่นขับรถออกไปจอดรถแล้วเพิ่นเลยเฮ็ดเนาะอันนี้ก็เก้าแล้วเนาะ
อืม ๆ
เก้าพะนะ
อืม
เฮ็ดแหม
อืม
อันเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะโยมแม่โยมแม่ว่าซั่นว่าจั่งซี้เด้อ
อือ ๆ อืม อืม
จั่งซี้พะนะ
เออ
92เพิ่นได้15,000พะนะเพราะว่าตอ้นนั้นเขาจ่ายเครื่องเดียวพะนะ
เออ โอ <chuckles> ครับ ครับผม ครับ อืม
นั่นล่ะโอ้
อืม
ยว่าซั่นดอกก็จะแม่นบุญหน่อยให้เอาบ่ดีก็บ่ได้
อืม
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าผู้ลูกเนี่ย
อืม อืม
เป็นผู้มีนิมิต
ครับ
อันหาลังเทียโตเลขสิเกิดขึ้นในตาแจ
โอ้
คันแม่นว่า
อืม
อันคือเฮาอันเว้าให้ผู้ใดฟังเขาเจ้าก็บ่เชื่อดอกคือเฮาอุปโลกเนาะ
ครับ อืม แม่นๆๆ
แจเป็นอันเอิ้นว่ากฎชพรวันวนัสบงกฎแจก็เป็นครูบาอาจารย์
ๆ อืม
ของคนทั่วไปที่ติดตามทั้งอันเชียงใหม่ลำปางเหนือใต้มาเหมือนนั่นล่ะ
อืมครับ
มาฮอดประเทศพม่า
ครับ
อันมาอ่านหาแจน่ะ
อืม ครับ
เฮาก็บ่มีอิหยังดอกแต่ว่าความดีของแกหั้งมีอยู่ใน
ครับผม
แล้วบาดที่นี่คันแจว่าหยังคันแจเฮ็ดหยังคือคล้ายๆกับว่ามันแม่นอีหลี
อืม ครับอืม
<laughs> มีลูกสาวผู้เดียว
ครับ ๆ
ลูกชายผู้หนึ่งก็มีอยู่แต่ว่าแกหังบ่ได้อยู่นำคือหมายความว่า
อืม
ตั้งแต่ก่อนนั่นน่ะเลิกกับพ่อบัดพ่อเพิ่นเลยเอาไปอยู่นำอีกบ้านหนึ่ง
อืม อืม
พ่อตายย่าตายปู่ตายอาวตายเลยอยู่นำอาผู้หญิงตั้งแต่น้อยจนใหญ่เดี๋ยวนี้แกอยู่ไต้หวัน
ครับ อืม โอ้ครับครับ
ลูกชายผู้นั้นเลยอยู่กับผู้พี่สาวนี่ตลอดมา
อืมอืม ครับ
ซั่นดอก
อืม
อันนี้ล่ะคือที่มาความว่าอิหยังหยังก็บ่มีก็มาเกิดขึ้นได้พักหลังๆนี่คือสิแม่นเป็นนำบุญนำพาน
อืม ครับ เป็นนำบุญตั่วแม่ อืม
จังผู้ขานี่ก็ตะกี้ก็บ่รู้เรื่องอิหยังเนาะบัดพ่อเขาศึกษาอนุตตรธรรมนำเพิ่น10 ปีแล้วแม่ตาตั้งปณิธานกินเจไม่กินเนื้อสัตว์มา
อืม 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 อืม
ปีนี้ปีที่10เต็มๆละเว้นจากการกินเลือดเนื้อเสื้อไข่ของสัตว์มีผักเฮาก็กินผักนี่เอิ้นว่ากินเจแน่กินมั่งแน่ก็สิว่ากินเจแน่มั่งแน่มันกินหอมกินกระเทียมอยู่คันเจแท้เพิ่นบ่กิน
อืม อือ ๆ ๆ ๆ อืม
แต่ว่าเฮาก็ตั้งปณิธานจุดธูปกำใหญ่ถวายเบื้องบนนั่นล่ะแต่ว่า
ครับ
บางครั้ง กายเฮายังย้านโรคภัยอยู่เนาะเฮายังกินอันนั้นต่อต้านตะพัดมันมีโควิดนี่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นอืม อืม ครับอืมอืมอืมแม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ดอกครับ
<laughs> ย้านโควิดเฮาก็เลยกินสมุนไพรอันที่มันเพิ่นห้าม
อืม ครับ ครับ
อาทิเช่นหอมกระเทียมแม่นบ่เพิ่นก็ห้าม
อืมอืมแม่นแม่นครับ
หั่นน่ะเฮาก็ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ยังบ่ได้กินเลียดไผดอกเฮายังอยากอยู่อีกอยู่
อืม <laughs> เอา
เอ้ยนั่นเด้ไปหาตาแล้วขานั่น541เด้ออีหล่ะ
ไป เออ เอ อเอา
เสียงไป
เอาเอาเอา
บ่มาหน้าก็มาหลังละ
อืมเอา
บ่มาใต้ก็มาบนละ
เออเอาอืม เอากำลังงางกำลังอันตั้งท่าให้อยู่
<laughs> เบิ่งทางนี้ดูบาดนี้
อืม ทางนี้บ่เห็นตัวเลขเห็นหยังน้อทางเนาะ
เว้ยสั่งสังเกตแต่ว่า
อืม อืม
อันผู้อยู่กับมันมาอยู่นี่บ่แม่นหน่อยปีบ่สังเกตจักเที่ย
<laughs> อืม บ่เห็นแล้วบ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะเขาว่าเลขออกอยู่ข้างแมวก็บ่เห็นจักเที่ยเพิ่นอยู่ไส บัดนี้เขามาเห็นจั่งใด
นั่นล่ะบ่สังเกต ความว่าแมวก็หลายหลายเด้เพิ่นน่ะมาปล่อยเพิ่นว่าแม่นเฮาเป็นหวัด
อืม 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 ครับ เออ
จักว่าเอาตัวน้อยจักว่าเอาตัวใหญ่หมาคือกัน
อืม ให้เห็นตัวใดล่ะอีหล่าบัดนี้
อีเทิงหมาจรจัดก็โห่เข้ามาอยู่นี่มันเลยหลาย
อืม เออ
บัดนี้ก็หังเป็นบุญ
จังไดจังไปเห็นเลขเพิ่นนี่แหม
จังเหลียวเห็นจังเนาะเอ้าใครอยู่ดอกเห็นอยู่จักหน่อยอยู่เอ้า
อ่ะนอนนอนลูกหล่ะ
หงายลงมาลูกหงายลงมา
มัน
ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ให้เพิ่นมีโชคแหน่ลูกเอ้ย
ให้พ่อตาเบิ่งแน่นี่ล่ะเว้ยพ่อตาว่า FC เบิ่งหลายหลายแม่ลูกหล่ะ
มันก็มีบ่เห็นอีหลีมันก็นี่บ่เห็นตัวเลข
อืม อืม
อืม อือ โอ้
เอาอีหลานอนท่าเก่าเบิ่งดูลูกอ่ะนอนท่าเก่า
เออนั่นล่ะ
อ่ะปังดังอ่ะปังดัง
อืม เออเห็นแล้วแม่เห็นแล้วเห็นแล้วเออนั่นล่ะนั่นล่ะแม่
ชัดบ่
เออ อืมๆๆแม่นอยู่แม่นอยู่
อืม
เอ้าเพิ่นให้เบิ่งส่ำนี้บ่
เออแม่นแม่น
อืมแม่นอยู่ดอก
อันธรรมชาติของเพิ่น
อืม ให้เพิ่นอยู่ธรรมชาติเดี๋ยวเบิ่งหน้าแล้วบัดนี้
เออ
อืมที่แรกนอนหงายให้เบิ่งอะปางงางอยู่ป๊าดเลขห้า
มันหลับตัวตอนพ่อตาทวงมันหลับ
อืม บ่ได้เตรียมกล้องลงมานำ
อืมอืม
อืม
อันจังว่าโอ้
อืมเอาหงายหงายมาดูอีหล่าหงายมาดูลูก
เอ้ย อืมให้โชคตาเด้อลูกหล่ะ
อืมหงาย อืม
เด้อให้โชคตาเด้อ
อืม หงายมาดู
ตัวใดนี่ยายว่า แมวนี่มีสี่ขา
อืม
เห็นเลขห้าพร้อม
เออครับ
แมวมีตัวเดียว อันนี้ความคิดเห็น
ครับเอาขออนุญาตถ่ายแม่นำเด้อครับเด้อ ครับอืม
โอ้ยท่าแบบใดน้อ
ครับอืมถ่ายแบบนี้แหละครับสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าหวัดดีค่ะ หวัดดีจ้า
อันแม่เห็นเป็นตัวใดก่อนแม่ อืม
อันก็บ่ได้เห็นเป็นตัวใดเพราะว่าบ่สังเกตจักเที่ย้
โอ
บ่สังเกตจักเที่ย
อืมแม่ก็บ่ได้สังเกตจักเที่ย
จ้า ก็บ่เห็นเป็นตัวใดจังว่าได้ยินเจ้าว่าเอ้า
อืม อืม
แต่ว่า เจ้าว่ามันเป็นเลข55อีหลีแต่ว่าคำว่าแต่ว่านี่หามันอยู่โตของมันอยู่แล้วอยู่ขนอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ตัวมันมีสี่ขาและมันมีตัวเดียว
อืม
นี่บาดนี้แฮ่งเป็นห้า
อืม เออ
เนี่ยบาดนี้
มันเป็นหาคักแม่นบ่
แม่นเนี่ยห้าเนี่ย
อืมอืมๆๆเออ บัดมันถ่ายจั่งซี้มันบ่เห็นบัดนี้
อืมอันตาอันเอากล้องมาทางพี่แล้วเบิ่งทางพี่ดูบาดนี้หันหน้าขึ้นไป
อือฮึ อืม อือๆ
นี่ตัวนี้ก็คือหาให้มันเป็นจั่งใดนี่
อืม ครับ
ให้มันหยังเนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม
อันพ่อเจ้าเว้าก็เริ่มสังเกตนำซื่อๆดอก
<laughs>
ก็บ่อันนั้นจักเที่ยจ้า
อือ เอา FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อให้สังเกตเบิ่งเอาแต่ว่าเห็นแล้วครับเนาะ
จ้า จ้า
คันอุ้ยทางนี้มันเป็น35อีแม่
ฮะ
นี่35 35มันสิแม่น35ติ
ติ
อืม
เอา
เอา
มันก็หลายโตให้ในหลายโตมันน่ะ
อืมๆอุ้ยเอาบัดนี้35ชัดเจนเลยอีแม่เอ้ย
เออเอาบอก FC
เอาเบิ่งเอาเด้อครับ FC มื้อแรกเห็นบัดนี้ว่าที่แรกว่าเห็นหาตัวเดียวสิเอาหยังใส่ว่าซั่น
เออ
บัดนี้เห็น35เลยบัดนี้
435 ติ
อืม สิเป็น435ติ เนี่ยเลข3ครับ FC เน
อื
ี่
ม
ยเลข3เนาะครับเนาะ
อืม
อันนี้เลข5ครับนี่ แต่ว่าเลข5ตัวนี้บ่ชัดคือตัวพุ่น
อืม
อันนี้ก็ว่ามัน3น่ะเห็นที่แรกนี่ว่าบ่คักบ่ซั่นก็ว่าก็เลยเอามาใส่ให้
อันแนวเฮาหาเนาะลายก็เป็นลายธรรมชาติของแมวล่ะ
อืม แม่นแม่นธรรมชาติมันเกิดขึ้นมาเอง
เออแต่หมู่เฮานี่ก็หาไปซะละ
อืม เออ เอา
เอาไปสละหามีโชคมีชัย
นี่ครับ FC ครับนี่เอานี่เด้อเลข3ครับ FC อันตัวนี้ก็ไม่เห็นกับ3คือกัน
จ้า
ตัวนี้ไม่เห็น5เอาแต่ว่าตัวแรกนี่เห็น5ชัดชัดชัดหลายคักหลาย
ใช่ไหม
อืม
กดเบิ่ง YouTube บางหันแม่นเบิ่งหนุ่มอาม
อืม อืมครับผม นะ เอาเบิ่งเอาคันแม่นก็ไปซะลูกบาดนี้เห็นรู้จักแล้ว35เนาะคัน35ก็ไปซะลูก
จ้า อันเราบ่ไปไสดอกเราเฒ่าแล้วเราก็สินอนอยู่ซั่นล่ะ
บ่เป็นหยังดอก ติ โอ้อืม
อันยายเคยนั่งอันหัน
อืม อืม
เขาเอิ้นว่าบายศรี
ครับผม
หันอยู่หันมันก็
เบิ่งทางนี้เป็นเลข5ชัดอยู่ที่แม่
อันเอิ้นน่ะล่ะหมู่เจ้าก็อันเขาเอิ้นว่าหยังล่ะแคปหน้าจอติ
แคปหน้าจอไว้เด้ออย่าลืมซั่น
เออโอ้ยแคปบ่เป็นนำเพิ่นดอกอันจอนก็ได้
เอา ทางนี้ชัดกว่าทางนี้ชัดอีหลีแม่เอ้ยทางนี้เห็นเลข5 ชัด
อืมนั่นล่ะเบิ่งเอา
อืม
<laughs> อือฮึ
เลข5ชัดแต่เบิ่งนั่นแต่เบิ่งทางนอนหงายขึ้นมาทีแรกเห็น5อยู่ตรงนั้น
อืม
บัดนี้
จั่งใดจั่งไปหงายท้องปีนให้เจ้าเบิ่งบัก
อืม โอ้ยเบิ่งทางนี้
ผ้าว่าอยู่วันนี้แม่เงิดหลาย
เออเบิ่งทางนี้52เด้อแม่เด้อ
ติ
อืม
เอามาหลายโตแท้สิเอาตัวใด
อัน เบิ่งทางนี้เป็น52เขาอยากให้มาเบิ่งทางนี้ติ
อืม มันจั่งค่อยแม่นอันทางหน้ามันคักๆบางหันเราเบิ่งแต่หลัง
อืม อืม แม่นค่อยแม่นทางหน้ามันคักๆเออเราเบิ่งทางหลังมันก็เลยบ่เห็นว่าทางหน้าเป็นเลขอิหยัง
เออ อะเบิ่งเอาให้ FC เพิ่นเบิ่ง
อืมเอา เอาลูกเอาเอาลูบไปเบิ่งเนาะลูกเนาะเอาเอา
อันมันมีหมา
โอ้ยแม่นอีหลี
ตัวหนึ่งมันตายไปแล้วล่ะ
อืม
เลขอันเลขออก775อยู่ข้างมัน
อืม
แม่มันทายไว้ลูกสาวน่ะเลี้ยงมันมาแม่มันทายไว้75คักๆตรงๆเลย
อืม อืม แม่นอยู่ดอกแม่ 52 ทางนี้
มันตาย
อืมเอาได้คักได้แน่แล้วเด้อบัดนี้
เออ เอาไปฝาก
อืม อืม
พี่น้อง FC เพิ่น
เออฝากพี่น้อง FC ก่อน
ให้เพิ่นได้ให้เพิ่นมีโชคมีชัยให้เพิ่นได้มาบูรณะนำกันทำบุญทำทาน
อืม อืมแม่นแม่น อืม
แต่ว่าอัน541ก็แยบๆไว้นำจักหน่อย
อืมแม่นอยู่ดอกอืม
หามันแม่น
อืม
อันหามันเป็นปริศนาเนาะ
เออแม่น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 
เมื่อเฮาเอาแต่ตัวเห็น
อืม
ตัวที่มันควรเป็นเฮาก็ยังบ่คิดเห็น <laughs> อัน
อืม แม่นอยู่ดอกแม่